สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีเมษประจำปักหลังของเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2564 ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกๆท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียดไลน์ ID ของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีเมษประจำปักหลังของเดือนกันยายนปี 2564 กันนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 ผู้ที่เกิดราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะดูในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้นเป็นช่องที่ยังใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองเพราะว่าผมจะมีการอัพคลิปใหม่ๆค่อนข้างบ่อยนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีเมษดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 นั้นโดยเฉพาะยิ่งไพ่ใบแรกนะครับไพ่ใบนี้ก็คือไพ่สี่ถ้วยเป็นไพ่ของความที่ไม่พอใจหรือว่าได้ของไม่ถูกใจนั่นเองนะครับชาวราศีเมษในช่วงของปลายเดือนกันยายนนั้นตัวของท่านเองจะมีความรู้สึกที่มันหงุดหงิดนะครับไม่พอใจไม่ว่าตัวเองจะทำอะไรผลลัพธ์มันก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจนั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งลูกน้องบริวารนะครับที่ทำงานให้คนในครอบครัวเพื่อนพ้องทำงานให้ก็ไม่ได้ดั่งใจนั่นเองนะครับตัวของท่านเองจะรู้สึกหงุดหงิดนะฮะไม่ค่อยพอใจอะไรง่ายๆนะครับส่วน2ใบนี้หมายความว่าในช่วงของเดือนกันยายนนั้นผู้ที่เกิดราศีเมษจะมีความรู้สึกที่เครียดนะครับ มองด้านลบซะส่วนมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นการมองวิถีชีวิตของตัวเองการมองโลกการมองผู้คนค่อนข้างที่จะมองไปในด้านลบซะส่วนมากนะครับก็เลยทำให้ตัวของท่านนั้นเกิดความรู้สึกเครียดนะฮะนอนไม่หลับนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพตามมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปวดหัวปวดไมเกรนอย่างนี้นะครับผมแล้วก็มีอาการปวดตาอย่างนี้นะฮะเหมือนกับว่าเราใช้สายตามากจนเกินไปหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะก่อให้เกิดปัญหาตามมาได้ด้วยเช่นกันดังนั้นนะครับผู้ที่เกิดราศีเมษถ้าหากว่าท่านต้องการอยากให้อาการต่างๆเหล่านี้มันผ่อนคลายไปได้จริงๆแล้วชาวราศีเมษนั้นเป็นคนที่มีอารมณ์เป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่มีอารมณ์เป็นผู้นำนะครับมองอะไรก็ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งอยู่แล้วนะครับขอให้ท่านนั้นจะต้องมีการปล่อยวางบ้างนะครับอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆนะฮะอย่าไปจับผิดมันซะทุกอย่างนะครับแน่นอนนะฮะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับในแต่ละวันในแต่ละเวลานั้นมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจตามที่เราได้นึกคิดเอาไว้นะครับอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ปล่อยวางมันไปบ้างนะครับเห็นอะไรบางอย่างก็อาจจะมองมันผ่านไปบ้างมองมันข้ามไปบ้างนะครับผมหลายๆคนก็บอกว่าให้หลับตาข้างหนึ่งก็แล้วกันนะฮะแล้วอะไรอะไรต่างๆมันจะดีขึ้นจะดีต่อเรื่องงานจะดีต่อเรื่องของสุขภาพร่างกายคนที่อยู่รอบกายเราเขาก็จะไม่ได้เครียดตามเราไปด้วยนั่นเองนะครับ เรื่องของงานผมบอกอย่างนี้ก็แล้วกันว่าในช่วงปลายเดือนกันยายนนั้นค่อนข้างที่จะหนักเหนื่อยนะครับแต่ว่าท่านก็จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนหลายๆท่านนะครับมีโอกาสที่จะเดินทางไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทยังต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะครับบางท่านนี้นะฮะอาจจะสอบชิงทุนได้นะครับจะต้องไปอยู่ต่างประเทศอีกหลายปีหรือไม่บางท่านนะครับผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นจะได้ไปสร้างเนื้อสร้างตัวทำงานที่ต่างประเทศอย่างนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับถูกโฉลกด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นไพ่ใบนี้ไม่ว่าจะเป็นไพ่ใบนี้กับเรื่องของต่างประเทศนั้นค่อนข้างที่จะถูกโฉลกชาวราศีเมษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าชาวราศีเมษในช่วงปลายเดือนกันยายนนั้นท่านมีโอกาสที่จะได้เกี่ยวข้องหนองนุ่งกับชาวต่างชาตินั่นเองนะครับติดต่อประสานงานกับชาวต่างชาติหรือไม่บางท่านนั้นอาจจะได้เปลี่ยนงานนะครับไปทำงานกับบริษัทของชาวต่างชาติผมถือว่าดีนะฮะโอกาสที่ท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั้นค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับส่วนท่านที่ทำงานในส่วนของราชการนะครับยิ่งดีไปใหญ่นะฮะในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าท่านที่ทำงานโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นในส่วนของงานด้านการปกครองกระทรวงมหาดไทยนี่นะครับผมหรือว่ากระทรวงยุติธรรมอย่างนี้เป็นต้นรวมไปถึงตำรวจทหารด้วยนะครับโอกาสผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นนะครับจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะฮะเป็นนายพันนายพลนั้นมีสูงมากเลยนะครับสำหรับท่านที่ รับราชการในส่วนของตำรวจทหารนะครับท่านที่เป็นนักการเมืองผมว่าก็ดีมากเลยนะครับชาวราศีเมษนี่นะฮะในช่วงนี้กระแสนิยมหรือว่าคะแนนของท่านนั้นนะครับความนิยมในตัวท่านในท้องถิ่นต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจะมีค่อนข้างมากนะครับท่านที่มีอาชีพเป็นนักการเมืองนะครับตั้งแต่นู่นเลยนะฮะนักการเมืองท้องถิ่นนะครับอบต.หรือไม่ก็เป็นในส่วนของนายกอบต.อย่างนี้นะครับอบจ.นายกอบจ.อย่างนี้แล้วก็รวมไปถึงสสรัฐมนตรีต่างๆด้วยนะครับดวงของท่านในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับกระแสนิยมในตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะมากด้วยผมถือว่าเป็นมุมดีๆเป็นเรื่องที่ดีๆอีกด้านหนึ่งของผู้ที่เกิดราศีเมษนะครับผู้ที่เกิดราศีเมษครับผมบอกอย่างนี้ก็แล้วกันว่าในช่วงของเดือนกันยายนนั้นท่านได้ไพ่ The World ไพ่ The World นี่เป็นไพ่ที่ให้แง่บวกที่ดีมากเลยนะครับไพ่ The World นั้นนี่นะครับมันหมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นนี่นะครับได้ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากมายแล้วนะครับล้มลุกคลุกคลานที่ผ่านมาชาวราศีเมษนั้นอาจจะเจอปัญหาและอุปสรรคหนักเหนื่อยมากๆเลยทีเดียวนะครับในช่วงต่อไปนี้นะฮะท่านจะพบแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆนะครับไม่ว่างานของท่านที่มีปัญหาผมว่าในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปตัวของท่านก็จะต้องสนองตอบต่อดวงด้วยนะครับนั่นหมายความว่าอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกว่าอะไรที่มันพอมองข้ามได้นะครับก็ให้มันผ่านไปเถิดนะฮะอย่าเก็บมาคิดมากจนเกินไปไม่เช่นนั้นแล้วก็ท่านนั่นแหละนะครับจะเครียดแล้วก็นอนไม่หลับมีผลต่อสุขภาพของท่านในทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวด้วยนะครับดังนั้นถ้าไพ่ The World เข้ามาแล้วนี่ผมมองได้เลยว่าก่อนที่มันจะเกิดอะไรดีๆขึ้นมานี่นะครับส่วนมากแล้วมันจะมีปัญหาวุ่นวะวุ่นวายซะก่อนนะครับหลังจากนั้นอะไรดีๆมันจะเกิดขึ้นในด้านของชื่อเสียงนะครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ทำงานในส่วนของเป็นนักปกครองนะครับหรือว่าท่านที่ทำงานในสายงานบันเทิงนี่นะฮะผมถือว่าจะดีมากเลยนะครับความนิยมในตัวท่านนะฮะต่อพี่น้องประชาชนหรือว่าต่อผู้ชมมิตรรักแฟนเพลงของท่าน FC ของท่านนี่นะครับจะดีมากๆเลยนะฮะกระแสในตัวท่านในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ผมถือว่าดีเป็นมุมบวกของท่านเลยนะครับท่านจะมีชื่อเสียงในงานนั่นเองไพ่ The World กับไพ่ The Sun เนี่ยมีความหมายที่ใกล้เคียงกันนะครับผมแต่ว่าไพ่ The Sun นั้นจะให้ผลที่มากกว่าไพ่ The World อยู่นิดหนึ่งนะฮะในด้านของชื่อเสียงนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ The World นั้นถ้าหากว่าใครอยากจะให้อะไรต่างๆนะครับที่มันไม่ดีนั้นเกิดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับขอให้ท่านนั้นทำบุญนะฮะทำบุญไม่ว่าจะเป็นการทำบุญสังฆทานใส่บาตรพระนะครับผมรวมไปถึงการบริจาคทรัพย์สินเงินทองช่วยเหลือบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากนะฮะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับอะไรต่างๆมันจะดีขึ้นนะฮะเพราะว่าไพ่เทวดานั้น ท่านจะให้คุณกับคนดีนะครับท่านจะให้คุณกับคนที่ทำความดีนั่นเองหากว่าในช่วงนี้ชาวราศีเมษนะครับอะไรอะไรไม่ค่อยดีนะครับให้ท่านไปทำบุญนะฮะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาตัวท่านนะครับอะไรต่างๆจะดีขึ้นการงานของท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไม่ว่าท่านจะทำงานในส่วนราชการนะครับทำงานในภาคเอกชนตัวของท่านเองนี้นะครับจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้มีความเจริญก้าวหน้าหรือบางท่านนี้นะครับผมอาจจะได้ทำงานใหม่แล้วล่ะนะฮะอาจจะไม่ได้ไปทำงานเก่าแล้วตอนแรกตัวท่านนี้อาจจะเกิดความรู้สึกวิตกกังวลนะครับว่างานใหม่นี่เราไม่มีประสบการณ์เราไม่มีความรู้ทำออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะทำไมให้เรามาทำงานใหม่หรือบางท่านนี้นะครับมีความจำเป็นที่จะต้องมาทำงานใหม่เนื่องจากว่างานเก่านั้นนะครับเขาให้ออกนั่นเองนะฮะแต่ว่าพอท่านมาทำงานใหม่แล้วได้สักพักหนึ่งนะครับบอกได้เลยว่าจะดีกว่างานเดิมจะให้ท่านกลับมาทำงานเดิมท่านบอกว่าไม่เอาแล้ว bye bye ขอไปที่งานใหม่ดีกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นในเรื่องงานของชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนนั้นนะครับผมมองว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับท่านจะได้รับการสนับสนุนนะฮะท่านจะได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองผมถือว่างานดีมากครับส่วนเรื่องของเงินหลักคราวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างท่านได้ไพ่เงินที่ดีมากเช่นกันนะครับชาวราศีเมษ2ใบไพ่ใบนี้ก็คือไพ่10เหรียญนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่6แล้วก็ไพ่8เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่9นะครับผมถือว่าไพ่2ใบนี้เป็นไพ่เงินที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับท่านที่กำลังประกาศขายที่ขายบ้านนะครับผมในช่วงที่ผ่านมานั้นน่ะประกาศมานานนานแล้วนะครับไม่มีใครมาไถ่ถามเลยนะครับแต่ว่าพอมาถึงในช่วงปลายเดือนกันยายนนี่จะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วก็มีโอกาสสูงมากที่ท่านจะขายที่ขายทางต่างๆเหล่านั้นได้แล้วท่านจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับและนอกจากนั้นท่านก็ยังมีโอกาสนะฮะที่จะได้มรดกตกทอดนะครับจากทางบ้านของท่านด้วยส่วนไพ่ใบนี้นั้นหมายความว่าในช่วงปลายเดือนกันยายนนั้นท่านที่ลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะฮะการเทรดหุ้นต่างๆนะครับหรือไม่การลงทุนในคริปโตนะครับท่านมีโอกาสสูงมากที่จะได้กำไรจากการลงทุนในครั้งนี้เป็นเงินก้อนใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นนะฮะชาวราศีเมษผมบอกอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่าท่านมีโชคเข้ามาแล้วก็เป็นโชคก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะครับท่านที่สนใจในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อลอตเตอรี่หรือว่า ซื้อหวยก็ตามแต่นี่นะครับลองเสี่ยงดูกันแล้วกันนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็ดูการเงินของท่านด้วยก็แล้วกันนะครับหรือไม่ว่าไปเสี่ยงหนักหรือว่าไปหยิบยืมคนอื่นมาเพื่อไปซื้อไปเสี่ยงอย่างนี้ไม่ค่อยดีนะครับผมอย่างนั้นท่านจะต้องมีสตินะฮะเอาพอหอมปากหอมคอเอาพอได้ลุ้นกันแล้วกันเพียงแต่ผมบอกว่าในปลายเดือนกันยายนนี้ชาวราศีเมษมีโอกาสนะครับที่ท่านจะได้โชคก้อนใหญ่เข้ามาอย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับผมถือว่าการเงินในช่วงปลายเดือนกันยายนของชาวราศีเมษยังดีและก็ดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับคราวนี้มาคุยกันถึงเรื่องของความรักกันบ้างชาวราศีเมษครับไพ่ใบนี้นั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักท่านจะรู้สึกว่ามันอึดอัดนะฮะไม่ได้ดั่งใจคนที่เรารักเขากลับไม่รักเราคนที่เราไม่รักกลับมารักเราหรือไม่บางทีบางท่านนี้นะครับเลือกแล้วแต่งงานกันแล้วนี่เอ๊ะทำไมถึงไม่เหมือนกับตอนที่เป็นแฟนกันเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าได้แฟนที่ไม่ได้ดั่งใจนั่นเองนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าตัวท่านนั้นไปคาดหวังในตัวของแฟนท่านมากจนเกินไปนั่นเองนะครับแต่ไพ่ใบนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะฮะว่าคนที่ท่านเลือกมานั้นจริงๆแล้วเป็นคู่ของท่านนั่นเองนะครับเพราะว่าไพ่2ถ้วยนี่นะครับต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับคู่นะฮะเป็นคู่แท้คู่จริงนั่นเองนะครับค่อยๆปรับตัวเข้าหากันและที่สำคัญก็คือต้องใจเย็นๆนะครับไม่ใช่ว่าเอาแต่ใจตัวเองบางทีถ้าหากว่าท่านไปชอบจับผิดคนอื่นแล้วนี่ถ้าหากว่าคนอื่นเขามาจับผิดท่านบ้างล่ะนะครับจริงๆแล้วตัวของท่านเองมันก็มีมุมที่จะจับผิดกันได้ด้วยกันทั้งนั้นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามแต่มองด้านดีมองมุมดีๆซึ่งกันและกันจะดีกว่านะครับแล้วความรักของท่านนั้นจะไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับมีอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาอุปสรรคแล้วก็ท่านไม่พอใจพูดคุยกันนะครับเปิดอกคุยกันนะฮะเราฐานะที่เป็นแฟนกันในฐานะที่เป็นสามีภรรยากันแล้วนี่มันคุยกันได้ทุกอย่างทั้งนั้นแหละนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับตัวเข้าหากันนะฮะอย่ามีทิฐิอย่ามีอารมณ์ต่อกันแล้วอะไรๆมันจะดีขึ้นนะครับส่วนบางท่านนี่มันไม่ไหวจริงๆนะฮะในเรื่องราวของความรักอย่างไพ่2ใบนี้นะครับมันอาจจะเป็นปัญหาที่ว่าเป็นความขัดแย้งต่อกันอย่างรุนแรงท่านอาจจะต้องเลือกแยกกันอยู่สักพักหนึ่งแล้วล่ะนะครับผมอาจจะเป็นระยะเวลาสัก2สัปดาห์1เดือนอะไรอะไรมันจะได้ดีขึ้นนะครับค่อยกลับมาคุยกันใหม่แต่ถ้าหากว่ากลับมาคุยกันแล้วยังเป็นปัญหาไปต่อไม่ได้อย่างนี้มันก็ต้องเลือกในการที่จะแยกทางหรือว่าเลิกลาต่อกันไปนั่นแหละนะครับผมถึงจะถูกต้องนะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงปลายเดือนกันยายนท่านมีไพ่ King of Cup ไพ่ใบนี้นะครับนั่นหมายความว่าท่านอาจจะมีชาวต่างชาติต่างภาษานะครับมาทักแล้วก็อาจจะมาชอบพอท่านนั่นเองนะครับชาวต่างชาติในที่นี้อาจจะไม่ใช่ฝรั่งมังค่านะครับแต่ว่าอาจจะเป็นชาวเอเชียของเรานี่แหละอย่างเช่นชาวเกาหลีญี่ปุ่นหรือว่าชาวสิงคโปร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับรวมไปถึงทางตะวันออกกลางด้วยอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่านะครับและอาจจะเป็นพ่อม่ายนะฮะคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว แต่ถือว่าเป็นคนที่ดีพึ่งพาอาศัยได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเงินนี่ช่วยท่านได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวผมถือว่าดีนะครับแต่ว่าอายุอาจจะห่างจากท่านค่อนข้างมากนั่นเองนะครับตั้งแต่10 ปี10 กว่าปีเลยก็ว่าได้นะฮะแต่อยู่ที่ตัวท่านนะครับถ้าหากว่าคุยกันถูกคอพัฒนาไปเป็นความรักพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันพร้อมที่จะสร้างอนาคตด้วยกันแล้วก็ผมก็ถือว่าไม่ได้ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่การตัดสินใจของท่านในเรื่องนี้นะครับ ชาวราศีเมษครับสิ่งที่พึงระวังนะครับในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้ก็มีไพ่อยู่หลายใบนะครับอย่างเช่นไพ่ใบแรกไพ่4ถ้วยและก็มีไพ่9ดาบนะครับมีไพ่8ดาบนี่นะฮะนั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสนะครับควรที่จะไปทำบุญนะฮะอย่างไพ่ The World ที่ผมบอกไปในช่วงต้นนั้นนะครับควรที่จะไปทำบุญนะฮะทำสังฆทานทำบุญใส่บาตรหรือไม่ก็อาจจะนั่งสมาธินะครับสวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือไม่อาจจะต้องไปซื้อโลงศพนะครับบริจาคให้กับทางมูลนิธิต่างๆหรือว่าถวายให้กับวัดต่างๆผมถือว่าก็จะเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับตัวท่านนั่นเองนะครับเรื่องร้ายๆจะกลายเป็นดีขึ้นมาได้นะครับสิ่งที่พึงระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพของผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนั่นเองนะครับบางทีท่านอาจจะป่วยหนักนั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้นั้นให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเกี่ยวกับในช่องท้องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของระบบทางเดินอาหารนะครับพวกกระเพาะลำไส้แล้วก็รวมไปถึงพวกริดสีดวงต่างๆนี่นะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของมดลูกของคุณผู้หญิงนะครับอาจจะมีปัญหาได้แต่ว่าไม่ถึงขนาดที่จะต้องผ่าตัดอะไรหรอกนะครับถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาก็ไปหาคุณหมอท่านมีโอกาสที่จะหายนะครับส่วนไพ่ใบนี้นะครับ2ใบนี้นะฮะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดนั่นเองนะครับท่านจะมีอาการค่อนข้างที่จะเครียดมากมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไมเกรนนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสายตานะครับผมแล้วก็บางท่านนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำในหูไม่เท่ากันนั่นเองนะฮะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน และนี่ก็คือดวงของชาวราศีเมษนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับขอกราบเชิญชวนชาวราศีเมษนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วฝากรบกวนท่านนะครับไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปของผมด้วยนะครับเป็นการติชมก็ได้นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมแล้วก็ผมจะได้นำเอาคำติชมของท่านนั้นไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ